ชุดฝึกวันนี้นะคะก็จะเป็นทั้งเสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็ความกระปรี้กระเป๋าของร่างกายนะคะอาจจะเหมาะสำหรับผู้ที่เคยฝึกมาก่อนแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่บ้างนะคะเพื่อใครพร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มการฝึกด้วยการยืนอยู่ท้ายแมทนะคะ แล้วจัดวางเท้าทั้งสองข้างให้ฝ่าเท้าด้านในขนานกันเป็นเลข 11 ยืดตัวขึ้นยืนตัวตรงสูงนะคะ อาจจะลองจัดระเบียบร่างกายโดยการหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง ทิ้งมือไว้ด้านข้างลักษณะหงายมือขึ้นออกมาด้านหน้า ยืดตัวส่งสูงค่ะ และทิ้งน้ำหนักไปที่ขาทั้งสองข้างเท่าๆกัน อาจจะลองถ่ายน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อหาตำแหน่งจุดกึ่งกลางที่รู้สึกว่าพอดียืนได้มั่นคง หลังจากนั้นปิดเปลือกตาลงค่ะ เรายืนนิ่ง รับรู้การสัมผัสพื้นที่มั่นคงนะคะ แล้วก็หายใจให้เต็มประสิทธิภาพ หลังจากนั้นนะคะเราจะ ขยับเปลือกตาช้าๆเบาๆ เพื่อลืมตาขึ้นแล้วก็ขยับขาขยับมือทั้งสองข้างเล็กน้อยเพื่อเป็นการปลุกร่างกายนะคะออกมาจากการยืนทำสมาธิของเราหลังจากนั้นเราจะมาเริ่มกันค่ะด้วยการหายใจเข้าแล้ววาดมือสองข้างสูงขึ้นเหนือศีรษะในลมหายใจออกค่ะย่อเข่าลงมาอาจจะมือวางที่แมทไว้นะคะหลังจากนั้นเราลองดูค่ะว่าเราสามารถเหยียดขาด้านหลังได้แค่ไหน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะแบบทิ้งศีรษะลงมาได้เลยถ้าใครสามารถเหยียดตรงได้โดยที่มือยังแตะพื้นอยู่ก็แตะหรือว่าถ้าใครมีบล็อกอาจจะหนุนบล็อกให้สูงขึ้นก็ได้นะคะเลือก option ของตัวเองได้เลยผู้ฝึกใหม่ที่ขายังตึงอยู่ก็อาจจะใช้หน้าอกแตะหน้าขาทิ้งศีรษะลงแต่ถ้าใครที่ยืดหยุ่นดีหรือฝึกมานานแล้วเหยียดขาด้านหลังตรงค่ะมือแตะแมท ทำซ้ำนะคะย่อเข่าแล้วดึงตัวกลับมาช้าๆไม่ต้องรีบนะคะหายใจเข้าวาดมือสูงดูลมหายใจตัวเองเป็นหลักหายใจออกค่ะย่อเข่าลดลงมามือแตะแมทหน้าท้องแตะหน้าขาทิ้งศีรษะลง แล้วลองค่อยๆยืดเหยียดขาด้านหลังดูค่ะมือยังคงสัมผัสแมทอยู่ทิ้งศีรษะลงถ้าใครเหยียดขาตรงได้เหยียด แล้วย่อเข่าค่ะดึงตัวกลับมาหายใจเข้าคืนวาดมือสูง หายใจออกย่อเข่ากลับลงมาใหม่ รอบนี้นะคะเราจะเหยียดขาด้านหลังตรงถ้าใครที่มือยังแตะพื้นได้อยู่แตะไว้แต่ถ้าใครที่เหยียดขาหลังตรงแล้วมือไม่ถึงพื้นสามารถลดมือยันหน้าขาไว้ได้เลยนะคะเลือกตำแหน่งเอาที่เราสามารถยันได้ถนัดเราให้พุ่งกลางกระหม่อมไปด้านหน้า สายตามองที่พื้นไกลๆเป็นลักษณะเหมือน flat back นะคะไม่ได้ก้มลงไปด้านล่าง หลังจากนั้นค่ะเราจะย่อเข่าลงมาแตะที่พื้น แล้วให้เหยียดขาข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งงอสลับกันสองฝั่งค่ะอาจจะหย่งมือเป็นรูปถ้วยก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาบล็อกมาหนุนมือให้สูงขึ้นก็ได้อันนี้เลือก option ได้เลย สลับขาซ้ายขวาซ้ายขวาข้างหนึ่งตึงข้างหนึ่งงอ หลังจากนั้นค่ะให้งอเข่าข้างหนึ่งนะคะแล้วเหยียดขาอีกข้างหนึ่งให้ตรง เมื่อพร้อมค่ะเราจะเปิดมือข้างที่งอเข่าส่งสูงขึ้นไปด้านบน เปิดมือข้างที่งอเข่าส่งสูงขึ้นไปด้านบน แล้วลดกลับลงมางอเข่าทั้งสองข้างย่อเข่าทั้งสองข้างสลับเปลี่ยนใหม่ค่ะเหยียดขาข้างหนึ่งตรงอีกข้างหนึ่งงอแล้วค่อยยกมือข้างที่ขางอส่งสูงขึ้นไป ที่งอเข่านะคะ แล้วลดคลายกลับมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะไต่มือนะคะไต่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 มือไปด้านหน้าลักษณะอยู่ในท่าแพลงกระจาย5นิ้วออกกว้างๆโล้ตัวมาด้านหน้านะคะให้ หัวไหล่ตรงกับข้อมือหลังจากนั้นลองดูค่ะถ้าใครที่สามารถลงไปแบบจตุลังกาได้คือการงอศอกแล้วลดตัวไปพร้อมกันสามารถลงได้เลยแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะคะอาจจะ วางเข่าก่อนแล้วค่อยๆลดหน้าอกลงเลือก2 option ได้เลยอาจจะลงตรงๆแบบนี้ถ้าใครมีความแข็งแรงของต้นแขน หรืองอเข่าหลังจากนั้นพอลงไปแล้วนะคะวางหน้าเท้าเก็บก้น แล้วหน้าผากจดพื้น หมุนหัวไหล่เปิดอกหายใจเข้ายกอกขึ้นมา หายใจออกลดลง หายใจเข้าอัพขึ้น หายใจออกผ่อนลง รอบสุดท้ายค่ะหมุนหัวไหล่เปิดอกยกขึ้นไม่ต้องสุดก็ได้นะคะยังหนีบศอกงอแขนไว้อยู่นะ หายใจออกผ่อน หลังจากนั้นค่ะหมุนหัวไหล่ยกอกขึ้นตั้งส้นเท้าขึ้นมาแล้วส่งก้นไปด้านหลังเดินค่ะเดินเท้าออกมานะคะเรากลับขึ้นมาอยู่ที่ downward facing dog พักอยู่ตรงนี้สัก3ลมหายใจ หลังจากนั้นค่ะเราจะงอเข่าข้างหนึ่งแล้วสลับนะคะสลับงอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาหรือที่เราเรียกว่า walk the dog ถ้าใครส้นเท้าไม่ถึงพื้นก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆยืดเหยียดไปตามความสามารถของร่างกาย หลังจากนั้นค่ะให้ลดส้นเท้ากลับมาอยู่ใน downward facing dog ก่อน เมื่อพร้อมแล้วนะคะให้ยกขาข้างครูเริ่มจากข้างขวานะสูงขึ้นไปด้านบนแล้วงอเข่าค่ะให้เอาเข่าขวามาใกล้ศอกข้างขวา ลักษณะเหมือนแพลง แล้วส่งไปเหยียดยาว ทำซ้ำค่ะงอเข่ามาศอกเข่าศอกมาเจอกัน แล้วเหยียดออก รอบสุดท้ายค่ะลดมา เข่าศอกเจอกัน แล้วเหยียดออกไปด้านหลังยาวๆคราวนี้ค่ะเราก้าวขา ข้างขวานะคะลดลงมาวางเสร็จแล้วยกขาซ้ายลอยขึ้นมาค่ะ ยกขาซ้ายลอยขึ้นมาพยายามยกลำตัวขึ้นยกอกขึ้น เราจะส่งแขนด้านตรงข้ามตอนนี้ครูเป็นยกขาซ้ายเราจะส่งแขนขวานะคะขึ้นมาด้านหน้าเป็นการฝึก balance นะ อยู่ตรงนี้สักครู่ แล้วลดมือวางลงค่ะหลังจากนั้นขานะคะข้างซ้ายที่เหยียดไปยาวๆค่ะก้าวมาด้านหน้าระหว่างมือทั้งสองข้างถอยขาขวาไปด้านหลังเพิ่มขึ้นอีกหน่อยพร้อมแล้วหายใจเข้ามือส่งสูงยกอกขึ้นไปข้างหน้า เมื่อพร้อมเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วงอศอกเปิดอก เป็นเหมือน cactus pose หายใจเข้ามือส่งสูงยืดขึ้นไป หายใจออกลดลงมางอศอกเปิดอก หายใจเข้า แล้วผ่อนลง หลังจากนั้นค่ะลดมือ ลงมาวางที่พื้นหลังจากนั้นค่ะหายใจเข้ายกมือสองข้างสูงขึ้นมาเราจะหันนะคะไปทางด้านซ้ายลดมือขวาลงเปิดอกขึ้นไปสายตามองตามมือด้านหลัง และหายใจเข้าค่ะกลับมาส่งสูงขึ้นด้านบนใหม่ ลดลงมือลงพักก่อนสักเล็กน้อย ทำซ้ำใหม่ค่ะหายใจเข้ามือส่งสูงกลับขึ้นมา หลังจากนั้นลดมือพนมที่หน้าอกค่ะแล้วให้ทวิสนะคะไปทางด้านซ้ายใช้ศอกซ้ายขัดใช้ศอกขวาขัดเข่าซ้ายไว้ แล้วถ้าใครได้ค่ะตั้งส้นเท้าด้านหลังขึ้นมาลอยเข่าขึ้นมาแต่ถ้าใครไม่ได้อาจจะลดมือยันที่พื้นนะคะแล้วลอยเข่าขึ้นมาก็ได้เลือก option นะคะมือเป็นบิด twist แล้วก็พนมไว้หลังจากนั้นลองดูค่ะถ้าใครที่อยู่ในท่านี้ย่อเข่าโน้มไปด้านหน้าแล้วก้าวขาเท้าด้านหลังมาขนานกันไว้เปิดอกไป เป็นลักษณะในท่า chair pose แล้วก็บิด twist ด้วยนะคะ หลังจากนั้นคลายออกมาค่ะมือส่งสูงเป็นอุทาดากาสนะหรือ chair pose อยู่ตรงนี้สักครู่เท้าสองข้างขนานกันไว้นะเข่าขนานกันแบบแล้วก็ลด ก้นลงมา เมื่อพร้อมหายใจออกค่ะลดมือลง ถ้าใครไว้เหยียดขาด้านหลังตรงยกอกขึ้นเป็น flat back อาจจะยันมือไว้ที่หน้าขาก็ได้ แล้วย่อเข่ากลับลงมาค่ะวางมือใหม่ถอยขากลับไปด้านหลังสองข้างกลับเป็นที่อยู่ที่ downward facing dog ขยับปรับขานะคะอาจจะลองสลับซ้ายขวาซ้ายขวาเป็น walk the dog อีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นลดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะ เราจะ ยกขาซ้ายสูงขึ้นมาใหม่นะคะแล้วงอเข่าซ้ายค่ะแตะศอกซ้ายมาข้างหน้า แล้วค่อยๆเหยียดออก หายใจออกงอศอกมาเข่ามาแตะศอก แล้วเหยียดออกรอบสุดท้ายค่ะเข่าแตะศอก แล้ว เหยียดออก หลังจากนั้นค่ะให้ ลดเข่าลงมาวาง ลดเข่าลงมาวางโดยที่ตอนนี้ขาขวายังเหยียดยาวอยู่นะคะเมื่อพร้อมแล้วลอยขาขวาขึ้นมาแค่พอขนานกับพื้นค่ะ แล้วส่งมือซ้ายออกไปด้านหน้ายกตัวไว้ อีก3 2และ1ค่ะลดมือลงวางค่ะก้าวขาขวาที่ยกอยู่ด้านหลังค่ะมาค่อยๆวางระหว่างมือทั้งสองข้างพร้อมกับถอยเข่าซ้ายนะคะไปด้านหลังมากขึ้น เมื่อพร้อมในลมหายใจออกดึงตัวขึ้นมา แล้ว ยกมือส่งสูงขึ้นไปด้านบน หายใจออกค่ะลดมือลงมาศอก ตั้งขนานเป็นแคนตัสหายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดลง เข้าอัพขึ้น แล้วออกลดลง โอเคหลังจากนั้นค่ะเราหายใจเข้ามือส่งสูงขึ้นไปด้านบน แล้ว เปิดอกนะคะหันมาทางด้านเดียวกับเข่าเพราะฉะนั้นครูจะหันไปด้านขวาสายตามองตามมือด้านหลังอีก3 2และ1ค่ะวาดมือสองข้างส่งสูงขึ้นไปเช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าใครไม่ได้อาจจะลดมือลงแตะที่พื้นเพื่อแบบพักก่อนนิดนึงก็ได้นะคะแต่ถ้าใครได้นะลดมือลงมาค่ะพนมที่หน้าอกหลังจากนั้นทวิตค่ะเอาศอกซ้ายดัน เข่าข้างขวาเปิดอกไปด้านหลัง และต่อจากนั้นค่ะตั้งส้นเท้าด้านหลังลอยค่ะขึ้นมา เราไปต่อกันนะคะค่อยๆยืนขาด้านหน้าให้มั่นคงกระเถิบเท้าด้านหลังให้มาขนานกับขาด้านหน้าเปิดอกมองขึ้นไปด้านบนอยู่ในท่า chair pose ที่เป็นแบบ twist หลังจากนั้นค่ะยกมือสองข้างส่งสูงขึ้นมายังคงงอเข่าอยู่นะคะแล้วพยายามม้วนก้นเก็บมาด้วยนะคะสองข้างขนานกัน อีก3 2และ1ค่ะลดมือสองข้างวางลงแล้วค่อยๆเหยียดขาด้านหลังตรงอาจจะลองสลับขา ซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคหลังจากนั้นนะคะค่อยๆย่อเข่าแล้วดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้ามือส่งสูงครั้งนี้หายใจออกค่ะปรับเท้าดึงขานะคะของครูจะเป็นขาทางด้านซ้ายนะดึงขาด้านซ้ายมาด้านหลังแล้วเปิดปลายเท้าซ้ายนะคะให้หันมาทางด้านหน้าเท้าด้านขวาตั้งตรงไปลักษณะเป็นแบบ90 องศาหลังจากนั้นกางมือออกค่ะสายตามองตามมือด้านหน้ามือซ้ายด้านหลังค่ะไพ่หลังไว้เปิดอกหงายมือข้างขวาหายใจเข้าแล้วหายใจออกเหยียดแขนยาวออกไป แล้วคลายกลับมาโดยที่ขายังงออยู่ค่ะกางแขนออกไปแล้วค่อยๆงอแขนซ้ายวางเบาๆนะคะบนเข่าซ้ายที่ตั้งอยู่วาดแขนเอื้อมไปยาวๆเราไม่ทิ้งน้ำหนักลงบนต้นขานะคะเราแค่วางพักนิดนึงหลังจากนั้นเอ็กซ์ไซส์เพิ่มอีกหน่อยค่ะให้เหมือนวาดแขนไปด้านหลังยาวๆหายใจออกค่ะลดลงมาแล้วงอศอกคว่ำหน้าเข้าหาตัวเอง ยังคงอยู่ในท่างอขานะคะหายใจเข้าเปิดออก หายใจออกงอศอกโค้งหลังเหมือนคว่ำหน้าลงมา วาดแขนยาว หายใจออกลง รอบสุดท้ายค่ะ เปิดออกยาว หายใจออกวาดแขนกลับมา หลังจากนั้น มือส่งสูงขึ้นไปด้านบนสายตามองตามมือ ฉุดมือกลับมาค่ะกางแขนออกไปสายตามองตามมือด้านหน้าที่งอเข่า เหยียดขาออกมาค่ะหมุนปลายเท้า ข้างขวาเก็บกลับมา ลดมือทั้งสองข้างแตะที่เอวนะคะเมื่อพร้อมลดศีรษะลงไปลดศีรษะลงไปเท่าที่ได้แล้วเอื้อมมือลงไปยันไว้ที่พื้นค่ะถ้าใครลดศีรษะลงได้นะคะก็ค่อยๆลดลงอาจจะถึงพื้นหรือไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะ หายใจต่อเนื่อง หรืออาจจะเลือก option โดยการเลื่อนมือไปจับที่ข้อเท้าก็ได้ หลังจากนั้นเราจะลดมือมายันกลับขึ้นมานะคะยกศีรษะกลับขึ้นมาช้าๆเอื้อมมือมาแตะที่เอวยกตัวกลับเบาๆสลับเปลี่ยนข้างค่ะเปิดปลายเท้าซ้ายนะคะเฉียงออกไปด้านข้างแล้วงอเข่าซ้ายสังเกตเข่ากับข้อเท้าให้ตั้งฉากกันด้วยกางแขนทั้งสองข้างออกยืดตัวขึ้นแล้วใช้มือขวาไพ่ไปด้านหลังค่ะ หงายมือซ้ายสายตามองตามมือซ้าย เมื่อพร้อมในลมหายใจออกวาดแขนยาวเอื้อมเหยียดออกไป แล้วคลายกลับมาค่ะกางแขนสองข้างขนานกันใหม่ และเอื้อมเหยียดนะคะมือซ้ายไปทางด้านซ้ายงอศอกซ้ายวางเบาบนหน้าแข้งแล้ววาดแขนขวาเอื้อมเปิดไปยาวๆอาจจะมองลอดใต้ท้องแขนขวาขึ้นไปด้านบนก็ได้ หลังจากนั้นเราจะมาเอ็กซ์ไซส์เพิ่มกันหน่อยนะคะวาดแขนขวาไปด้านหลังยาวๆแล้ววาดกลับมาด้านหน้าค่ะพร้อมกับเหมือนคว่ำตัวลงงอศอกสายตามองพื้นหายใจเข้าวาดขึ้นเปิดไปด้านหลัง หายใจออกวาดกลับมา งอศอกสายตามองพื้น เข้า ออก เข้า แล้วออก หลังจากนั้นค่ะวาดมือส่งสูงแขนยาวขึ้นไปด้านบน แล้วดึงตัวกลับมาแขนขนานกันสายตามองตามมือด้านหน้า แล้วเหยียดขาตรงกลับมาค่ะปรับเท้าทั้งสองข้างนะคะให้ปลายเท้าเปิดเฉียงเฉียง45 องศามือส่งสูงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกงอศอกลงมาตั้ง งอศอกงอเข่าด้วยตั้งแขนนะคะเป็นแขนตัดโพสแล้วก็ขางอลงอยู่ในท่า Goddess Pose หลังจากนั้นเราส่งมือสูงกลับขึ้นไปใหม่ค่ะรวบขาสองข้างชิดติดกันขยับขยับ ครูขออนุญาตหันข้างนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะหายใจเข้ามือส่งสูงวาดขึ้นหายใจออกค่ะย่อเข่าวางลงแล้วก็โค้งศีรษะลงขยับขาสองข้างซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วค่อยๆย่อเข่าลงมาค่ะวางเข่าลงวางหน้าเท้าลงไต่มือออกไปยาวๆด้านหน้านะคะอาจจะขยับปรับเข่าให้กว้างขึ้นก็ได้หรือแล้วเรา อาจจะขยับปรับเข่ากว้างหรือเข่าชิดแล้วแต่ความถนัดของผู้ฝึกแต่ละคนเลยหลังจากนั้นค่ะไต่มือยาวออกไปลดหน้าผากวางลงค่ะ ก้นทั้งสองข้างนะคะนั่งบนส้นเท้า เรา พักแล้วก็จบคลาสนะคะด้วยอยู่ที่ท่าชายโพสหรือเด็กหมอบ เมื่อเพียงพอแล้วนะคะเราจะค่อยๆไต่มือกลับขึ้นมาพร้อมกับยกศีรษะกลับขึ้นมาช้าๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการฝึกที่เพิ่งจบไปก็เป็นชุดการฝึกที่ทั้งเสริมสร้างความแข็งแรงแล้วก็กระตุ้นความกระปรี้กระเป๋าด้วยครูก็หวังว่าผู้ฝึกทุกคนนะคะจะมีทั้งแรงกายแรงใจนะคะที่จะทำกิจกรรมดีๆในวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปก็กลับมาฝึกกับครูได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วก็ขอบคุณมากที่มาฝึกด้วยกันในครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ